สวัสดีค่ะ ติ่งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ่งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สาวๆที่มีความกังวลเรื่องผิวหน้าผิวกายไม่กระจ่างใสนะคะ มีรอยดำด่างหรือว่ามีรอยฝ้ากระนะคะ ติ่งมีสูตรสครับแบบ DIY เพื่อให้ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ขาวกระจ่างใสค่ะ สครับผิวทำให้ผิวกระจ่างใสไร้รอยด่างดำนะคะ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะมีน้ำมะขามเปียก นมเปรี้ยวแล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ช่วยลดรอยฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำแล้วก็รอยหมองคล้ำนะคะ ทั้งยังทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเป็นตัวช่วยสครับผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไป เผยผิวใหม่ให้ขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส และยังช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงด้วยค่ะ แค่3อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ เราก็จะใช้ประมาณ 4น้ำมะขามเปียกเราจะใช้ประมาณ 5 ช้อนชานะคะ นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวประมาณ3ช้อนชานะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลใช้ประมาณ2ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรสครับได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำสครับนะคะ ไปขัดหมุนวนเบาๆนะคะ ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออกค่ะ ถ้ามีเวลาก็ ให้ทำสครับอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ผิวที่หมองคล้ำจะกลับมาขาวกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ อยากมีผิวหน้าผิวกายที่ขาวเนียนสวยกระจ่างใสต้องลองทำสูตรนี้สครับผิวดูนะคะ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ดูแลผิวหน้าผิวกายให้สวยใสง่ายๆทำเองได้ที่บ้านไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ